เช้าวันที่ เก้า ธันวาคมนะครับ หกแปด ตอนนี้โรงเรียนอนุบาลนะครับ โครงการ AP นะครับ ป สี่ห้าหก กำลังจะเดินทางไปเข้าค่าย วิชาการนะครับที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ ปทุมธานีนะครับ คลองห้า กำหนดการออกรถนะครับ เจ็ดนาฬิกาตอนนี้เวลา หกนาฬิกายี่สิบสามนาทีแล้วนะครับ บรรยากาศในตัวเมืองศรีสะเกษก็เงียบสงบนะครับ พื้นที่ตัวเมืองยังปลอดภัยนะครับ ขอบคุณกำลังใจนะครับจากพี่น้องทั่วไทยนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทหารไทยนะครับ แล้วก็ลูกหลานทุกคนที่ไปรบเพื่อชาตินะครับ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ชาวไทยนะครับ ที่ต้องอพยพเข้ามานะครับ บางท่านก็อพยพเข้ามาอยู่ในชุมชนนะครับ ในหมู่บ้านก็มีนะครับ ในตัวเมืองศรีสะเกษเรานะครับ บรรยากาศเช้านี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้บรรยากาศรอลูกๆนะครับ ไปไหว้พระอยู่ คณะผู้ปกครองก็กำลังมารอส่งลูกขึ้นรถนะครับ การทัศนศึกษาการเข้าค่ายวิชาการการเดินทางไปอย่างนี้นะครับ แน่นอนครับ มันไม่ใช่แค่เด็กไปศึกษาหาความรู้อย่างเดียวนะครับ หลายท่านก็อาจจะมองว่าเหมือนเด็กไปเที่ยวไปอะไรนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ มันเป็นทั้งส่งผลเศรษฐกิจทางอ้อมด้วยนะครับ ทั้งทางตรงด้วย ก็คือการจ้างงานบริษัทรถทัวร์นะครับ หรือบริษัทนำรถเดินทางอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็มีงานทำนะครับ เขาก็มีงานเฮ็ดนะครับพี่น้อง มีรายได้มีจุนเจือครอบครัวต่างๆนะครับ หลายๆอย่างนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ได้ขายของ ระหว่างเดินทางก็มีการแวะซื้อของกินซื้ออะไรต่างๆนะครับ ที่บอกครับ หากเราไม่ทำกิจกรรมหลายๆอย่าง มันก็ไม่ใช่การกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ หรือการหมุนเวียนเงินในระบบนะครับ รถผู้ปกครองมาจอดรอส่งบุตรหลานนะครับ ตอนนี้คณะผู้ปกครองก็ยืนรอกระเป๋าลูกๆของเรานะครับ เอาจริงๆก็คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้สบายใจเท่าไหร่นะครับ ในการเดินทางไปของคุณลูกแบบนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกครับ มันเป็นการให้เขาไปศึกษาหาความรู้ ให้เขาได้เรียนรู้นะครับ เราก็ต้องสนับสนุนส่วนนี้ไปนะครับ ก็มีคณะคุณครูคณะอะไรติดตามควบคุมดูแลความปลอดภัยเขาอยู่นะครับอ่ะตอนนี้ก็ถือโอกาสไลฟ์สดรายงานสถานการณ์ในตัวเมืองศรีสะเกษด้วยว่าเหตุการณ์ปกตินะครับสำหรับเช้าวันที่ เก้า ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวหน้าเรานะครับ พี่น้องน้องทหารเราก็ยังทำงานอยู่นะครับ ทุกท่านก็ปฏิบัติหน้าที่เต็มที่นะครับ เพื่อน หลายๆท่านนะครับก็แจ้งมาว่าได้ยินเสียงปืนนะครับแถวอำเภอโนนคูนนะครับ แถวอำเภอน้ำเกลี้ยงศรีสะเกษเรานะครับ แถวสุรินทร์อย่างเงี้ยนะครับ ญาติพี่น้องบางท่านก็ยัง ทำงานนะครับคณะคุณครูคณะผู้อำนวยการ ในหลายๆโรงเรียนนะครับก็เป็นศูนย์อำนวยการความปลอดภัย แล้วก็ศูนย์พักพิงให้พี่น้องชายแดนนะครับ ที่อยู่ล่างเส้นสองสีได้เดินทาง ขึ้นมาพักอาศัยนะครับ ตอนนี้เวลาก็ หกนาฬิกากว่านะครับ หกนาฬิกายี่สิบหกนาทีแล้ว วันนี้ก็กำลังรอส่งลูกนะครับขึ้นรถทัวร์ ไปทัศนศึกษาอยู่นะครับ นี่แหละครับเช้านี้บรรยากาศในตัวเมืองศรีสะเกษ เด็กๆกำลังไปไหว้พระนะครับ โรงเรียนอนุบาลก็คือธงชาติไทยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารไทยเรานะครับ บรรยากาศที่แยกซุนเฮงครับ ตัวเมืองศรีสะเกษ อนุญาตลงไลฟ์แค่นี้นะครับปิดตรงไหนนี่